เอ้ยสามยังได้ครึ่งเดียว
ไม่ไหวก็พัก
โอเคไม่ไหวก็พัก
พักแล้วไปต่อ
รักนะปั่นจักรยาน
ไป
โอเควันนี้พร้อมมากพร้อมมากด้วย พร้อมจะเป็นลมแล้ว สู้ๆ รถของช่างบอยครับเสือบอยแห่งหนองคายยัง อ่อนนะเรากำลังสูบลมกันอยู่ อันนี้เสือเพชรจาก โนนสูงนะ
โคกแสงสุริยาเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวา
เทคร้อยยี่สิบหกนะครับปั่นใช้ได้อยู่นะครับ ราคาแต่ต้องได้นะ มาแล้วครับสองเสือ เสือดี้เสือต้นฮะ ก็มีเสือบอย ตามมา
กลับเลย
ว่าไงอะ รั่วเหรอ เรากลับเลยเหรอ โอเค ลงเสือ เสือบอยมาไม่จบคลิปนะครับยางรั่วกลับ ที่พักแล้วนะ โอเคตอนนี้เราเหลือกันแค่ห้าคันนะจากที่เรามาหกคันโอเคลุย นั้นจะเป็น พื้นที่ ทำการเกษตรนะ วันนี้ จะเป็นยอดเขานะ ฝั่งฟากของเขาตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำอูละ เห็นก้อนหินด้านหน้านู้นอันคือถ้ำติ่งนะ เห็นสายน้ำก็คือลำน้ำโขงนะ โอเคเราไว้ถ่ายเท่านี้เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับผม
เอาแล้วตัว ล็อกมันหายไปไหน
แต่ละคน
ตัวล็อกแค่นี้แหละพี่
เป็นไงบ้างครับเนี่ย
ที่มันหล่นหาย
ต้นเลยเหรอ
เรามากันห้าเสือห้าคนนะห้าคันด้วย
ไม่รู้หล่นตอน ตอน วันแรกเลย
วันแรกที่ออก
ไงช่างต้น โอ้ยช่างต้นแรงยังดีอยู่
ยังไม่หมด
อาจารย์ดีแรงยังใช้ได้ ช่างเพชรเออดีกว่าผมนิดนึง
นี่ ผมนิด
<laughs> ช่างโต้งก็ดีกว่าช่างเพชรหน่อย
ทำไมต้องบูลลี่กันด้วย
<laughs>
ดูดิตรงลิ้นห้อยยันพื้นเลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราพักเหนื่อยกันนาทีสองนาทีแล้วก็ไปต่อนะครับ
ต้องมานั่งนอนดูเดียว
เอาได้มอเตอร์ไซค์ฮอนด้ามาสมทบนะครับอีกหนึ่งคันนะเอาหอยเสือบอย
เปลี่ยนรถมาแล้ว วันนี้นะ
ไอ้ที่
วันนี้วันอะไร
นี่เสือบอยยางรั่วแล้วเสือบอยเอาเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์เลย
วันอาทิตย์พรุ่งนี้ สี่สี่หนึ่งห้านะ ถือหวย laos นะพรุ่งนี้สี่สี่หนึ่งห้า
อ่า
ถ่ายไว้ก่อน
จัดต้น
ลืม
ไปแล้วครับจัดด้ง จัดต้งอ๋อ
กล้องตกหาย
อ๋อ ซ่อมกันไปนะปั่นไปซ่อมไป
เอาเอาไปทีนี้เหรอเอาแบบนี้เหรอนี่ นี่เหรอนี่ก็ดี ไม่ใช่ดิ
ให้ดูวิวอีกทีฮะ เมื่อกี้ เรานู่นนะเราลงจากเนินนู่นมาปื๊ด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 ลงมาเรื่อยๆฮะ นี่เป็นการลงนะ ไม่อยากนึกถึงตอนขึ้นเลยฮะอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับผม อ๋ออันนี้จะเป็น แม่น้ำอูนะแต่จะมันจะแยกเป็นสองเส้นนะ คือที่เห็นอยู่ทางนู้นน่ะ อ่าก็จะไหลไปนู่นด้านนู้นจะลึก ส่วนด้านนี้ถ้าน้ำด้านนู้นมันล้นมามันก็จะไหลออกมาทางนี้ ก็ไปรวมกันก็ทางนู้นเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อที่เขื่อนปาก อูหนึ่งนะเดี๋ยว อันนี้ ก็ให้ชมกันสักรอบหนึ่งนะ โอเค ไปลุยต่อครับผม เอามาแวะเติมพลังกันนะ
ผมไปเบียร์บุกไปหาพี่อุ้มเลย คุณมาเอ้าดีไปไหนอะทำไมเอาบ้านมาแทนบ้านมาแทนอ๋อรู้ครับ
กี่กิโลถึงสองโลอ่ะ
มองรถถึงไม่
ผมไปถามเรื่องไอ้ ไอ้นี่ไง
ไปแล้วกินไอติมเสร็จเราลุยกันต่อครับ
แฟนอยู่ เป็นเบียร์ครับที่เรียนครับส่วนยังครับ กินกาแฟตอนนี้นะ
น้ำเปล่า
โมนี้ก็ได้ครับผมเอา เย็นก็ได้ครับไม่ช่วยกัน
ไม่หลับเลยกลับไปไม่หลับเลย
กินตอนนี้นอนตอนไหนเนี่ยไม่เป็นไร
ว่างๆก็ว่ายน้ำเล่น รอกับข้าว
สวัสดีครับ เนี่ยท้ายน้ำเนี่ยถ้าไม่ด่างออกมาสักระยะเนี่ยไปหมดเลย แต่นี่เด็กเฮ้ยมันลงว่าตรงนี้แต่มันโดน เออมันลงนี่หรอกมันลงทางเดินนี่ด้วยใช่ปะ
ใช่